ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย และปัญหา ยังมีบางคนที่เลือกจะเป็นแสงสว่างให้กับสังคม พวกเขาเหล่านี้อาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่หรือโด่งดัง แต่การกระทำของพวกเขาสร้างความเปลี่ยนแปลงได้มากกว่าที่เราคิด
ไหน
พี่วันนี่เลยเออแกแบบวันนี้อ่ะฉันมาเช้ามากเลย
เช้ามากยังเช้าอยู่เลย8:30เองไหน
กี่โมงละ หุยจะถึงคาบเช้าแล้วอ่ะงั้นเราไปเรียนกันเลยไหม
ไปเรียนกันเลยดีกว่า ออมเฟยมานั่งด้วยกันเปล่า
เรียนก็ต้องเรียนยังต้องมานั่งตามงานอีก
เออใช่น่าเบื่อ
อาจารย์มาแล้วไหน
อ๋อไปเราไปช่วยอาจารย์กัน สวัสดีค่ะอาจารย์ให้พวกหนูช่วยอะไรไหมฮะ
อันนี้อ่ะ
ได้ค่ะไปค่ะ
แหมอีพวกนี้ทำดีเอาหน้า
แหมอีพวกนี้ก็ประจำแหละ
อ่ะเรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยดีกว่าหัวหน้าห้องบอกทำความเคารพค่ะ
นักศึกษาทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทนอยู่
อาจารย์ครับขอโทษครับมาสาย
เธอนี่ประจำเลยนะ ไปนั่งที่ไป
ขอบคุณครับ
หุยเนยเนี่ย งานเนี้ยฉันเสร็จแล้วแกเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วเสร็จนานแล้วด้วย
แกแกอีสองตัวนั้นเสร็จแล้วว่ะ
ก็ปล่อยให้พวกมันเสร็จไปสิ ฉันไม่ได้แคร์ขนาดนั้น
ทนอยู่ ในความกังวล ไม่รู้ ทางออก บางสิ่ง จะบอกตรงๆ
เออเฟิร์น มีงานอะไรค้างอยู่ไหมให้เราช่วยไหมล่ะ
ไม่ต้องจ้ะ
ก็ได้
อุตส่าห์จะช่วยปฏิเสธเพื่อนซะงั้นเลย
ไม่เป็นไรหรอกเขาคงไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเรามั้ง
ไม่เป็นไรนะ
อืม
นักเรียนใครมีข้อสงสัยก็ถามมาได้เลยนะคะ แล้วก็ งานที่อาจารย์สั่งไปส่งในคลาสรูมให้อาจารย์ด้วย วันนี้ก็พอเท่านี้ค่ะ
นักศึกษาทำความเคารพ
น่ารักจริงๆเลยมีน้ำใจ เนี่ยเธอต้องตั้งใจเรียนมากกว่านี้นะ แล้วก็อย่ามาเรียนสายครูพูดเพราะว่าครูหวังดีกับเธอนะ
งานเยอะจัง เพื่อนๆมีงานอะไรบ้าง
งานฉันก็ยังไม่เสร็จเลย ไปกินข้าวดีกว่า
ไปก็ได้
นี่ค่ะอาจารย์
ขอบคุณค่ะ
เอามา หยุดนะ จับเลย เอามานะขโมย
เกิดอะไรขึ้นกันอะ
เมื่อกี้นี้โจรขโมยกระเป๋าเราอะ
เป็นไรมากหรือเปล่า
ไม่เป็นไรมากหรอก
ดีนะแล้วเข้าไปช่วยทันอะดิวก็ช่วยเหมือนกันอะไม่งั้นแย่แน่ๆเลย อ่ะ
ขอบคุณแกนะไดถ้าไม่มีแกมันแย่มาก
ไม่เป็นไรหรอกอะไรช่วยได้ก็ช่วยๆกันไปละ
ไม่เป็นไรอะไรพลาดไปก็ปล่อยมันไปปะกินข้าวกันดีกว่า
พวกเธอ เราขอโทษนะ ที่ผ่านมาที่เรามองพวกเธอไม่ดี อันนี้แทนคำขอโทษ
ไม่เป็นไรหรอก ก็ระมัดระวังตัวหน่อยสิทำอะไร แล้วก็ที่สำคัญอย่ามองคนแต่ภายนอก ทำความดีมันจะเป็นต้องทำให้ใครเห็น สัญญาแล้วพวกเธอจะไม่ทำกับเราอีก
สัญญา
สัญญา
เป็นเพื่อนกันนะ
เป็นเพื่อนกันตลอดไป
เอามาด้วย สัญญา
เออเฮ
สัญญา เย้
ระยะก็เท่าเก่า ยังห่างกันไกลเท่าเดิม อยากถามสักคำอีกแค่ไหน ต้องทำสักเท่าไหร ถึงได้เข้าไป ไปอยู่ในใจของเธอ อยากรู้ความรู้สึก ตอนนี้ มันฉันไม่มีที่อยู่ เป็นคนสำคัญอันดับสุดท้ายใช่ไหม เธอ
สุดท้ายแล้ว เมื่อเราเริ่มทำความดีในบทบาทของตนเอง ไม่ว่าน้อยหรือมาก ย่อมนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นของสังคมในที่สุด